ครับก็จะมาแนะนำการเปลี่ยนโคครอบไฟหน้ารถนะครับ ที่มันเก่ามันเหลืองอะไรพวกนั้นนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ โคมชุดนี้กาวมันเริ่มร่อนหมดแล้วนะครับเนี่ยน้ำเข้าหมดเลยนะครับกาวมันแบบหมดประสิทธิภาพแล้วขั้นด้านบนเห็นไหม มันจะไม่ค่อยเนี่ยมีแต่ดินเต็มนะผมก็จะมาอบก่อนคลายน็อตแล้วอบก่อนอบสักประมาณสิบนาทีนะ สักสิบนาทีแล้วก็ออกมาเป่าอีกทีนึงแล้วก็ค่อยๆแกะนะครับค่อยๆแกะออก แกะด้วยความระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ามันร้อนนะครับใช้เครื่องมือช่วยหรือไม่ก็ไขควงแบนอะไรค่อยๆงัดขึ้น นะครับก็ระวังตัวยางยางก็จะร้อนไอ้กาวมันจะร้อนนะครับ อ่าเริ่มออกมาแล้วนะครับผม หลังจากนั้นก็มาเช็คดูนะครับว่าตรงไหนมีปัญหาอะไรไหมเนี่ยมันกาวมันเริ่มเสียแล้วนะแล้วก็มีดินติดไปหมดเลยเนี่ยจะต้องเอาออกให้หมดเลยครับต้องขูดออกให้หมดถ้าถ้ายังใช้ฝาเดิมนะครับแต่ถ้าพอดีโคมเนี่ยก็คือเปลี่ยนหน้าใหม่ไปเลยนะฮะเราจะไม่ได้ใช้ตัวเก่าแต่ว่ากาวที่เราใช้เนี่ยต้องปรับเปลี่ยนใหม่นะครับก็คือเอากาวที่มันมีดินอะไรพวกนี้ออกด้วยนะครับเอาออกทั้งหมดก่อนแล้วก็เอากาวใหม่ใส่นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาดูกาวกันนะครับว่าเราทำกันอย่างไรเอาวิธีการเอาออกนะครับอันนี้ก็จะเป่าให้มันอ่อนก่อนนะครับเป่าอ่อนหรือว่าเพิ่งเปิดใหม่ๆมันก็ยังอ่อนอยู่ก็สามารถเอาคล้ายๆกับมีดหรือไขควงอะไรพวกนี้ แกะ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 มันออกเลยฮะอาจจะแข็งนิดนึงแต่ถ้ามันเริ่มแข็งก็ใช้ความร้อนนะครับเป่าให้มันอุ่นๆหน่อยนึงมันก็จะอ่อนตัวอันนี้คือกาวชีนโคมครับเป็นชนิดเดียวกันกับที่บริษัทสั่งมาให้เรานะครับติดตั้งให้เราก็จะเป็นแบบนี้แหละ เราก็จะมาใส่ตรงร่องตรงร่องกาวตรงนี้นะฮะใส่ลงไปเกือบเต็มนะครับใส่ลงไปเกือบเต็มเลย นะครับดึงออกยืดออกนิดนึงแล้วกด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 ลงไปในร่องให้มันเต็มเลย นะครับรอบๆใหม่หมดก็คืออายุการใช้งานก็สิบปีขึ้นนะครับจนกว่าจะมีการเปิดอะไรอีกถ้าเปิดก็ต้องเพิ่มเข้าไปอีกหน่อยเพราะว่ากาวมันจะติดไปกับฝาโคม เราจะ เพิ่มกาวไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเต็มทุกหมอทุกที่เลยนะ เพิ่มไปเรื่อยๆ แล้วก็กดกดกดดูนะครับตรวจสอบดูว่าตรงไหนที่มันไม่แน่นหรือมันมีกาวน้อยก็ต้องเพิ่มนะอันนี้ก็ เปลี่ยนเคฝาฝาในออกนะครับแล้วก็ทีนี้เราเราก็จะเอาฝาตัวตัวใหม่ของเรามามาใส่แล้วก็อย่าเพิ่งลอกพลาสติกออกนะครับติดตั้งอะไรให้เสร็จก่อนค่อยลอกออกมันจะได้สดนะฮะ ขันน็อตอะไรให้ดีแล้วก็กดลองน็อตอะไรพวกนั้นนะให้มันแน่นๆก่อนนะครับ แล้วก็เอามาลองกดลองวางดูก่อน วางเสร็จแล้วก็ ดึงพลาสติกออกก็เอาไปเข้าตู้อบเหมือนเดิมอบความร้อน อบความร้อนให้มันแบบกาวมันอ่อนตัวค่อยกดนะครับ ค่อยกดใช้ถุงมือใช้ผ้านะครับ เนี่ย ถ้าไม่มีตู้แพงๆก็ใช้ลังก็ได้ หรือไม่ก็ต้องเป่าเอา เป่าด้วยมือนะครับ ใช้ลมร้อนเป่าด้วยมือเอา ค่อยๆเป่าไปเรื่อยๆจนกว่ากาวจะอ่อน อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับ หน้าใสสวยขาวเชียวนะครับ กาวที่เราใส่ลงไปเนี่ยจะกันน้ำได้เลยนะครับ คือน้ำจะไม่เข้า เพราะว่าปริมาณกาวของเราเนี่ยใส่เยอะ เยอะมากเลยนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะใสปิ๊งเลยนะ ใส ใสมากเลย อันนี้ก็พร้อมที่จะติดตั้งให้ลูกค้าแล้วนะครับผม เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เนี่ยเสร็จแล้ว หล่อไหม หล่อไหม เนี่ยจากเก่าๆเหลืองๆแตกๆลายงานนะครับ ทีนี้สวยหล่อไปเลยนะครับ สนใจติดต่อทักมาได้นะครับผม ที่ไฟหน้า